เก็บนี่เหรอ
จะไงนี่
เนี่ย
เสร็จแล้วเหรอไหว้พระเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เนี่ย
ขอพรแล้ว
ยืนนี่ยืนอย่างเงี้ยถ่ายไปอย่างนี้เนี่ย
ขอพรแล้ว
ทำบุญแล้ว
โอ้ตรงนี้ก็งามเนี่ย
ประมาณนี้
มาไปยืนตรงงูนกันแล้ว
แม่ไม่ต้องปิดไอ้นั่นละ
ไม่ต้องปิดแมสแล้ว
เดี๋ยวจะหายใจ
ดมยา
ไม่ต้องปิดแล้วเออ
ตรงนี้นะพอแล้วพอแล้ว
ถอดใส่ กระเป๋าก่อนถ่ายรูปถอดใส่กระเป๋าก่อน
stop stop
ชักไม่ค่อย happy แล้ว
ไม่ค่อยดีนะ
เป็นยังไงไม่ค่อย happy อะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
มายืนตรงนี้หน่อย กลางหน่อย
นี่มายืนตรงนี้เลยเนี่ยกลางๆ
อ่า เออนี่เนาะ
ได้วิวเยอะ
ตรงนี้เนาะเออ
เอาละลมจะขึ้นแล้ว
เอา
พอ
เอาละ
พอ
เอาละเอาละเอาละ
น้ำตรงนี้น้ำตรงนี้น้ำ
ตรงนี้ละไม่ต้องกระดิกกระดิกไปไหนละ
เดี๋ยวเอาไปล้างเป็นรูปใบๆจะได้ดูได้
อืม อืม
ยืนเฉยๆก่อน หายใจด้วยนะ
เออ แม่เอาแมสออกจากคางสิน่ะ
ไม่ยืน ยืดยืดน้อยตายแล้วเออ
คุณปัทมาคุณปัทมาเอาแมสออกจากคางสิน่ะ
เออ
เออ
อืม
เออ
โอเค
เราถ่ายหลายหลายหลายมุมให้ยืนอยู่มุมเดียวแหละ
เออ
ถ่ายหลายมุม
เราไม่เราปลายก็มาทางนี้กุ้งก็มาทางนี้มั่ง
ถ่ายหลายมุม
เออไม่เป็นไรอะ
ไปถ่ายวิดีโอนี่เหรอ
เนอะหนูถ่ายวิดีโอ
ถ่ายหลาย
โอ้อันนี้ยังไม่ได้มองเลยเนี่ยอืม
เดี๋ยว ถ่ายแล้วจะไปล้าง ให้มันเป็นรูปเป็นใบๆเขา
อ๋อ
ไม่ต้องล้างเอาไปอัดได้เลย
จะได้นั่งดู
อ๋อจะได้ไม่เหงาเนาะเออ
ไม่อัดดิเอาไปอัดเป็นรูปใบๆมาให้เขาจะได้นั่งดูได้ไง
เออ อ
ในโทรืศัพท์เขาดูไม่ถนัดหรอก
ม อืมใช่
เขาจะเหนื่อยต้องถ่ายรูปนี่
<laughs> เหนื่อยตรงถ่ายรูป อืมสวยเนาะ พี่อมพร เออคุณละหงสมชื่อหน่อยยืดหลังน้อยอืม <laughs> เออ เออ นี่ พามาหา สองยาย พี่สาวน้องสาว <laughs> มาเที่ยว <laughs> เออ ลุงน่าจะมาด้วยเนาะ ลุงโผน
เดี๋ยว น้าพาดมาพามาอีกที
อ๋อ
เดี๋ยวประพาสมันจะมาประมาณอาทิตย์หน้ามั้ง
มาอาทิตย์หน้าเห็นว่ามานี่คือมาเยี่ยมหรือว่ามา
พักร้อนเนี่ยมันเหลือวันพักร้อนก็เลย ลาให้มันหมดไปเสีย
อ๋อนึกว่าที่ว่าไปกฐินนี่คือไป
ก็ถิ่นไปเดือนนู่นออกพรรษานู่น
อ๋อ
เอา ผู้แสวงบุญบอกกลับแล้ว
กลับกลับแล้วเหรอ บอกแสวงบุญทั้งสองท่าน
เหนื่อยแล้ว
กลับแล้วเหนื่อยแล้ว
ถ่ายตรงนี้สวย
เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ได้นอนเลยเนาะวันเนี้ยเนาะ
ยังเลย
โอ้ย สวยไหม่เล่ามาเนี่ย
สวย
ฮะ
สวยทุกหลังเลย
สวยทุกหลังเลยเนาะอืม
ขอโมทนา อืม
อืม
ครั้งหนึ่งที่ได้มา
อืม ครั้งหนึ่งใน
อืม
แก่ก็นี่
ชีวิต
ที่
ลมหน่อยไม่ได้นะตัวเย็นละ
ตัวเย็น
อืม
เมื่อกี้ขอไปเท่าไหร่
เพราะว่าเหงื่อออก
6 ล้าน
6 ล้าน <laughs> ขอไป6 ล้านอ่อนแล้วเนี่ยไป
โอน
ไปตัวเย็นละ
อ่อนแล้วไปพักเถอะ
กินข้าวเหนียวด้วย
โอ้ยข้าวเหนียวด้วยเนาะโอ้
อืม และดูไกลๆก็ดีแล้ว
ถ้าแข็งแรงก็จะพาเดินขึ้นข้างบน
โอ้
ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นเนี่ยนะ
อืม
<laughs> ไม่เอาแล้ว
หลังนี่ก็ขึ้นได้
ไม่เอาแล้วเนาะอืม
อืม อืม
อืม
มางี้มางี้
เนี่ย
อืม
ก็ให้มางี้จ้างภาพอะ
อืม
อืม พายาย มาเที่ยวกันตัวเย็นแล้วเนี่ยป้าเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเนาะเนี่ยขึ้นรถอยู่เนี่ย
อืม
กลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
เออกลับบ้านดีกว่า
อืม
บอกแล้วกินข้าวเหนียวจะเป็น
สาธุ
กิ นข้าวเหนียวแล้วตัวเย็นเหรอ
เขาจะเป็นลมไอ้
อ๋อจะเป็นลม
มันไม่อิ่มมัน
มันให้พลังงานสูง
เอาน้ำลำไย
ฮะอะไรนะโอ้โหกิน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 น้ำลำไยดีกว่า
น้ำลำไยไหม
นั่นไม่ควรถามเลย
เนาะอืม
ไม่นึกอยากกินอะไรสักอย่าง
<laughs> ฮะ เอาน้ำเปล่าก็ได้ยายเนาะ
กินน้ำหวานก็ได้มันจะได้
หรือว่าน้ำส้ม
น้ำหวานที่มากิน
ไม่กิน
น้ำส้มไปเถอะ
เอาน้ำมันน้ำมะนาวเปรี้ยวๆไหมงั้นอ่ะ
อืม
เออเอาน้ำเปรี้ยว
อ๋อ เนาะแม่เอาน้ำอะไรแม่
ๆมานั่ง
ยายปัดเอาน้ำอะไรเออนั่งนั่งรอนี่ก่อนแป๊ะ
มานั่งดีกว่า น้ำส้มนั่ง
เออ
มาพี่
จะไม่ไหวแล้วเองเนาะ
เออจะไม่ใหม่
โอ้เดี๋ยวไปซื้อน้ำลำไยกินก่อนเนาะ
น้ำหวานเอาน้ำเปรี้ยว